คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT PODCAST สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการดีๆ ARIT Podcast นะคะ วันนี้จะมานำเสนอหนังสือดีๆ มีสาระอีกเล่มหนึ่งนะคะ เรื่องอนามัยโรงเรียน ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ แต่งโดยสมศักดิ์โทจำปา เป็นหนังสือที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพกับการศึกษาค่ะ สุขภาพกับการศึกษาเป็นของคู่กัน บทบาทและหน้าที่ของพยาบาลอนามัยจึงมีความสำคัญอย่างมาก ในการนำกระบวนการพยาบาลมาใช้ในงานอนามัยของโรงเรียน ในหนังสือเล่มนี้นะคะ มีเนื้อหาสาระประกอบไปด้วย แนวคิดงานอนามัยโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ พยาบาลชุมชนในงานอนามัยโรงเรียน การตรวจสุขภาพนักเรียนในโรงเรียน ส่งเสริมและเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพนักเรียน อนามัยสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน การสอนสุขศึกษาในโรงเรียน กระบวนการพยาบาลงานอนามัยในโรงเรียน เนื้อหาทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้นะคะ มุ่งเน้นเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพที่แข็งแรงและส่งผลที่ดีต่อการเรียน เนื้อหาทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้นะคะ มุ่งเน้นในการส่งเสริมให้นักเรียน มีสุขภาพที่แข็งแรงจะส่งผลที่ดีต่อการเรียนในโรงเรียน รวมทั้งโรงเรียนจะได้รับการพัฒนาเพื่อการผ่านเกณฑ์ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพสู่ระดับที่สูงขึ้นต่อไปนะคะ หนังสือเรื่องอนามัยโรงเรียนเล่มนี้จัดอยู่ในหมวด สามเจ็ดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ให้บริการตัวเล่มอยู่ที่ชั้นหนึ่ง มุมหนังสือใหม่อาคารบรรณราชนครินทร์ค่ะ ฝากติดตาม ARIT Podcast ลำดับต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ